ถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณทีมนะคะ
โอเคพร้อมครับขอบอ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องการ upskill และ reskill ปัญหาที่เราเห็นมากที่สุดนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือการปวดหัวของ เอช อาร์ ดี ใน corporate เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยต้องมีการสำรวจเรื่องพัฒนาแรงงานไทย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วคำถามคือว่ากลุ่มไต่ตันตุยที่เป็นกลุ่มจุดอ่อนของบริษัทเนี่ยเขาสามารถที่จะ upskill และ reskill ได้หรือไม่ พนักงานของคุณพร้อมแล้วหรือยังกับยุคดิจิตอลนี้ ปัญหาที่เจอนะครับของ เอช อาร์ ดี หรือ Human Research Development นะครับ ปัญหาก็คือ หนึ่ง พนักงานมี skill ที่ไม่เท่ากัน มันเลยยากจะพัฒนาต่อบุคคล เป็นรายบุคคล ก็เลยเกิดกลุ่มของไต่ตันตุยนะครับ อันที่สองก็คือพนักงานหลายคนเนี่ยไม่สามารถจัดสรรเวลาเพื่อพัฒนาทักษะตัวเองได้ คนอยากเรียนไม่ได้เข้า คนไม่อยากเข้าดันได้เรียน ก็เลยเป็นปัญหานะครับ อีกอันหนึ่งที่เรามักจะเจอก็คือ การเรียนแบบปัจจุบันเนี่ยมันคือ one size fit all เรียนแบบ pattern ไม่สามารถสร้างหรือปรับหลักสูตรได้ให้เหมาะกับผู้เรียนและที่สำคัญคือองค์กรที่มีความรู้ภายในเหมือนกันนะครับ เอช อาร์ ดี เลยเกิดปัญหาตรงที่ว่าโดนแรงกดดันทั้งระดับบนและระดับล่าง เพราะว่าขาดเครื่องมือและข้อมูลช่วยให้ management level เนี่ยเชื่อมั่นในการลงทุนว่าเราควรไปทางไหน แพลตฟอร์มอย่างไหนถึงจะดีนะครับ เอช อาร์ ดี ยังขาดข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback จากความรู้ที่นำไปใช้ ซึ่งมันใช้ได้งานจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะไม่มีเครื่องไม่มีข้อมูลที่ป้อนกลับมา หลักสูตรที่พนักงานอยากได้อยากได้จริงหรือเปล่า หรือความรู้และเทรนด์ในอนาคตนะครับ สิ่งที่เรา provide ณวันนี้คือ แท็บ Total เอช อาร์ ดี Solution เอ ไอ Platform for Your Business Transformation สิ่งนี้นะครับเราจะ provide ก็คือ Personalized Learning เอช อาร์ ดี Platform และ Knowledge Management นะครับ สิ่ง Original Idea ของเราก็คือการที่เราเนี่ยอยากบุกตลาด Customer คือ บี ทู ซี แต่ปัญหาเกิดขึ้นว่า Competitor เราเก่งมาก่อน น่ากลัว มันเลยจะเห็นว่าเราเจาะไม่ได้ เราเลยคิดว่าเราใช้แพลตฟอร์ม ห้า ปีแบบนี้ก็คือโมเดลคือ บี ทู บี ทู ซี เราจะขอไปเป็น corporate ก่อนนะครับ โดยที่เราเห็นถึงจุดอ่อนของ corporate ว่าเราสามารถที่จะเจาะได้ โดยที่ challenge นะครับ challenge คือเมื่อเราเทียบกับคู่แข่งเนี่ย คู่แข่งเรามี cost จำนวนมาก cost ที่หลากหลาย และมีคนมีชื่อเสียง แต่เมื่อเป็นคนมีชื่อเสียงก็สามารถย้ายแพลตฟอร์มได้ เราเลยคิดโมเดลแบบหนึ่งขึ้นมาคือเราจะดึงดูดคนสอนเข้ามา โดยที่ว่าเราไม่มีเงิน เราก็จะให้เขามาเช่าระบบ แอล เอ็ม เอส ของเราก่อน ซึ่ง แอล เอ็ม เอส หมายความว่าเขาเองเนี่ยก็มาใช้ระบบ แอล เอ็ม เอส ของตัวเองไป แต่เราจะมีระบบเชื่อมตรงที่ว่าผู้ใดสอนเก่ง ผู้ใดสอนดี เราจะดึงเขาเข้ามาสู่ระบบของ เอช อาร์ ให้ได้ เข้า Corporate ให้ได้ นี่คือ Pain Point ที่เรามี unfair advantage จากสมาคมต่างๆ เป็นอาจารย์ เป็นหนังสือ เป็นแล้วก็เป็นเครือข่าย เอช อาร์ นะครับ โดยที่เรา proof concept อันแรกก่อนว่า Corporate หรือ Mentor เนี่ยต้องการจริงไหม เราได้โพสต์ไปใน Facebook นะครับ แล้วลองเช็คดูว่ามีคน feedback กลับมามากน้อยขนาดไหน หนึ่งสัปดาห์มี แปด วิทยากรมี สี่ องค์กร แล้วเราลองเช็คดูกับทาง เอช อาร์ นะครับว่าแพลตฟอร์มเรามีตรงขนาดไหน ทั้งหมดนี้เป็นออร์แกนิกนะครับ ซึ่งมีคนตอบกลับมา โดย เอช อาร์ ดี แพลตฟอร์มของเราก็คือจะมี provide solution ถึง D นะครับ มี สี่ solution สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือการที่ว่าเราเมื่อคน learning แล้วนะครับ เป็น learning แบบ infinity เมื่อพนักงาน learning แล้ว assessment เราประเมินเขา แล้วกลับเข้าไปสู่ knowledge management เสร็จปุ๊บ เอช อาร์ ดี หรือทีม เอช อาร์ ดี เนี่ยจะเป็นผู้ช่วยออกแบบให้เหมาะสมกับ cost ภายใน เกิดการ improve และเกิดการเป็น loop ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีระบบการ sign up ต่างๆของ mentor ที่ดีและง่ายนะครับ Competitor ของเราเมื่อเราไป analysis มาแล้วเนี่ย เราพบว่ามีจุดอ่อนตรงที่ว่าเรามองว่าเขาเนี่ยเราอยากจะไป dominate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตลาด แต่เราเองเราอยากจะทำ ซอม อยู่ที่ สามร้อย ล้านบาทภายใน สาม ปีนะครับ เราเห็นว่าตลาดมัน growth ซึ่งเราดูจากคู่แข่งแล้วคู่แข่งเนี่ย growth ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ at least ขั้นต่ำต่อปีนะครับ แล้วก็นี้ก็คือเป็นโมเดลของ revenue ของเรานะครับ แล้วก็ instructor เองจะมีแพ็กเกจฟรี basic Pro แล้วก็อันนี้เราลอง test prototype ดูนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ code เข้าไปดู prototype เราได้นะครับผม สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ เราจะพัฒนา prototype แล้วก็จัดอบรมครับ เชื่อม mentor กับ เอช อาร์ แล้วทดสอบ prototype เรา เราจะทดสอบ prototype เราถึง สาม ครั้งครับ ครั้งสุดท้ายเราจะทดสอบกับบริษัทที่เรามี unfair advantage ของ เอช อาร์ เราอยู่นะครับ แล้วเราจะก็จะขอข้อสรุปแล้วก็ทำเป็นวิดีโอ production ครับ และก็นี่เป็นทีมเราครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมแท็บค่ะ สมาชิกเชิญด้านบนนะคะ
เอ่อดีพี่ฟังไม่ค่อยทันนิดนึงอะค่ะอ่ามันเร็วมากเนาะ content มันเยอะอ่าอันนี้คือเราตั้งใจที่จะเป็น
เราตั้งใจจะเป็นแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มที่ monetize จากฝั่ง instructor ให้มาใช้ระบบของเรา แล้วเราก็ไปขายให้กับองค์กรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่เราตั้งเป็นแพลตฟอร์มครับที่จะเพื่อพัฒนาคนในองค์กรครับ เราเป็นเพื่อช่วย เอช อาร์ ดี
เพื่อช่วยอ่า
คราวนี้นะครับผมก็คือเรามีเราจะเชื่อมต่อ mentor ที่อยู่ภายนอกครับ แล้วก็เข้ามาสู่องค์กรขององค์กรต่างๆครับ ก็คือเราเป็นนายหน้าขายขาย corporate ให้โดยใช้แพลตฟอร์มเราครับ mentor ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะมาใช้แพลตฟอร์มเรา แต่สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่ได้มีเงิน และเราก็เราไม่สามารถที่จะไปดู mentor ดังๆเข้ามา สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราไปหา mentor หรือคนสอนที่สอนอยู่แล้วตาม Facebook Instagram หรือว่าตัว Shop เอ่อ YouTube อะครับ เราพวกนี้เขาจะมีฐานลูกค้าของเขาอยู่แล้ว แล้วก็มาอยู่ในแพลตฟอร์มเราให้ให้เขาเช่า แอล เอ็ม เอส ไปก่อน ซึ่งอันนี้คือคือด้วยความที่ว่าโมเดลของเราอะครับ คือเราจะต้องแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วน แอล เอ็ม เอส ที่เราให้ mentor แล้วก็เอา mentor ตรงนั้นอะที่เขามาใช้ระบบเรา เราก็จะให้เขาสามารถที่จะเข้า มาสู่ระบบ เอช อาร์ ได้ด้วยเหมือนกันครับผม ตัว เอช อาร์ ก็คือเราก็คือจะทำแพลตฟอร์มของ เอช อาร์ ซึ่ง เอช อาร์ ก็จะเป็นว่ามีองค์ความรู้เป็นมี mentor อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็จะเก็บค่า fee ว่าถ้าใครขาย mentor ของเราใครขายเข้า เอช อาร์ ได้ เราก็จะเก็บค่า fee ของเขาแต่ละคอร์สครับเราก็จะหักให้เขา สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค อ่ะ งั้นมีอยู่สองสามคำถามเลยค่ะ อย่างอย่างแรกเลยก็คือว่า โมเดลเนี้ย ถ้าสมมุติทำคอร์สสองคอร์สทำได้อยู่แล้ว แต่ว่า profitability หรือว่า growth ของ business ลักษณะเนี้ยมันคือความหลากหลายของสิ่งที่เรามีมีมอบให้กับลูกค้า เพราะว่าเวลา เอช อาร์ มาซื้อเนี่ยก็มองหาหลากหลายเลย ไม่ได้มองแค่ด้านใดด้านเดียว ไม่ได้มองแค่คอร์สเดียว เพราะฉะนั้น อย่างแรกเลยก็คือเราอาจจะต้องมีการ onboard instructor จำนวนพอสมควรเลยนะ เพื่อที่จะมาอยู่ในแพลตฟอร์มของเรา แล้วก็แต่อันนี้มันมีความยากนิดนึงตรงที่พี่ยังมองว่าเราเก็บเงินเขาตั้งแต่ไปชวนเขามาอยู่บนแพลตฟอร์มเราเนี่ย ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ต่างๆเนี่ยต่อให้จะชื่อดังระดับกลางระดับสูง ถ้าเขาเริ่มมีตัวตนเนี่ยมันมักจะมี opportunity เข้ามาหาเขาอยู่แล้วที่ที่เป็นอาจจะแบบไม่ต้องผ่าน แอล เอ็ม เอส ไม่ต้องผ่านแพลตฟอร์มเลยอยากที่จะเข้าใจนิดนึงว่าอ่ะงั้นก้อนแรกก่อนฝั่ง supply side เนอะเราจะเอาเข้ามาได้ด้วยวิธีอะไรบ้างค่ะ
จะมีสองส่วนครับ คือส่วนใหญ่อาจารย์หลาย ๆ ท่าน อย่างเช่น Data Rookie ก็จะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน Data ทั้งหมด เขาก็จะไปใช้แพลตฟอร์ม ก็คืออย่างเป็น WordPress เพื่อที่เขาขายคอร์สของตัวเอง แต่ปัญหาของเขาก็คือเขาไม่สามารถที่จะว่าทำเรื่องเกี่ยวกับ แอล เอ็ม เอส ได้ คือ WordPress มันเป็นตัว fix อะครับ พอมันเป็นระบบแพลตฟอร์มที่เขาใช้อยู่ คราวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะมาใช้ แอล เอ็ม เอส ของเรา แล้วขายกับลูกค้าเขาเองได้ แต่หน้าที่ของเราก็คือเมื่อเขามาอยู่ในแพลตฟอร์มแล้ว เราสามารถขายคอร์สที่เขาทำ day to day job ที่เขามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถขายคอร์สเนี้ยลิงก์อัตโนมัติเข้า เอช อาร์ ได้เลย
ค่ะ งั้นทีนี้เราเรามีวิธีอะไรในการช่วย onboard instructor มาอยู่บนแพลตฟอร์มของเราได้บ้าง เพราะว่าถ้าเท่าที่พี่ทราบทุกยี่ห้อที่เราพูดมาเนี่ย ที่เป็น instructor ชื่อดังเนี่ยเขามาเชิญพี่มาสอนบนแพลตฟอร์มเขาเนี่ยฟรีๆ ถ่ายทำให้เสร็จจัดคนมามี production พร้อม onboard ทันทีถ่ายจบในหนึ่งวันเนาะเอออันนี้เราเราต่างหรือเรายังไง เพราะว่าเราเก็บเงินเขาด้วยนะ
เรา ครับเราจะมีอยู่สองส่วนครับ ก็คือหนึ่งส่วนก็คือเราจะมีคนช่วยทำคอร์สเรียนให้อยู่แล้ว อันที่สองเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเอาคลิปของเขามาที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยครับ เราสามารถที่จะเอาเข้าระบบได้ โดยที่ว่าเรามีได้ดีไซน์ระบบไว้เรียบร้อยครับว่าสามารถที่จะ mark แล้วก็ตัดแบ่งคลิปอะไรให้เรียบร้อยเลยครับ ตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเราช่วยให้เขา transfer มาหาเรา
อ่ะโอเคเราช่วยทำ
ง่ายขึ้น ครับ อันที่สองก็คือเรามี unfair advantage นะครับ ก็คือเราจะมีพวกอาจารย์ที่อยู่ในมือ เราจะมีสมาคมอยู่ในมือ แล้วก็มีเครือข่าย เอช อาร์ อยู่ในมือ อันนี้เราสามารถดึงเข้ามาได้เลยครับ
ได้ลอง test กับ instructor ต่างๆเหล่านี้หรือยังคะที่เขาขายอยู่ตามแพลตฟอร์มอื่นๆเนาะว่าเขา willing ที่จะจ่ายค่ แอล เอ็ม เอส ของเราเป็นเป็นเป็นรายจ่ายขึ้นมา
อ่ามีครับมีครับเพราะว่าเอ่อ L แอล เอ็ม เอส ในปัจจุบันนะครับก็คือส่วนใหญ่บางบางท่านก็จะสอนผ่าน Facebook เพื่อที่จะเป็นฟรีแต่ปัญหาก็คือว่าเอ่อของเขาอ่ะจะมีเรื่อง transaction มันไม่มันไม่โปร่งใสแล้วก็ต้องมีแอดมินเข้ามาประกบเขาอีกทีหนึ่งแล้วการ allow ของแต่ละคนเพื่อให้เข้ามาอยู่ในระบบมันค่อนข้างยากเขาก็มองหาแพลตฟอร์มหลายที่เหมือนกันครับก็เป็น แอล เอ็ม เอส ของยี่ห้อเอ่อ InClass หรือ แอล เอ็ม เอส ของยี่ห้ออื่นๆครับก็เลยไปคุยกับเขาดูเขาบอกว่าปัญหาคือเรื่องการประเมินหรือการ feedback กลับมันไม่ค่อยโอเคแล้วก็ความน่าเชื่อถือถ้าไปสอนอยู่บน Facebook YouTube มันคือความน่าเชื่อถือต่ำมากครับ
โอเคค่ะแล้วในฝั่งของ เอช อาร์ ล่ะคะเขา มี requirement เป็นลักษณะแบบไหนยังไงจัดชุดให้หรือว่าเราต้องดีไซน์อะไรให้กับเขาเท่าที่ไปคุยมาเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าของ เอช อาร์ ครับ
ครับก็ ในส่วนของ เอช อาร์ ครับเอ่อเท่าเท่าที่คุยมาก็จริงๆแล้วเขาก็อยากได้คอร์สที่ที่ที่ลักษณะที่เขาสามารถที่จะเป็น course creator ได้ ครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยเราจะแตกต่างจากจากแพลตฟอร์มอื่นก็คือว่าเอ่อในส่วนของเราอะเราจะเหมือนกับว่า เอ่อเวลาคนไปเรียนนะครับบางคนก็ไม่อยากเรียน introduction ถูกไหมครับอย่างเช่นสมมุติว่าเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ บางคนก็พอจะไปอ่านมาอยู่แล้วเอ่อการสมมุติว่าคอร์สทั้งหมด สิบสี่ คลาสเนี่ยเอ่อคลาสเนี่ยทั้งหมด สิบสี่ สิบสี่ ครั้งหรือ สิบหก ครั้งที่เรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาเอาเอ่อคลาสที่ใกล้ๆกันเนี่ยครับเอามาผสมกันได้ เพราะฉะนั้นคือตอนเนี้ยเอ่อ เอช อาร์ อยากได้อยากได้คอร์สที่เป็นลักษณะที่ตัวเองสามารถที่เป็นที่เป็นเอ่อ content creator ได้ด้วย หรือว่าหรือว่าจะเป็นคนที่ course creator ได้ครับ
ก็จะมี
ส่วนหนึ่ง
ขอขอนิดนึงครับก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ feedback ไปเพื่อที่จะได้คุยกับทางของ management น่ะได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วการเห็นภาพของทางเอ่อ skill ที่มันต้องมีการทั้งหมดนะครับว่า skill องค์รวมตอนนี้ต้องไปทางไหนแล้วพัฒนายังไงแล้วต้องมีเครื่องมือให้เขาสามารถที่จะช่วยพัฒนาคนในองค์กรได้อย่างรวดเร็วอะครับเพราะว่าทาง เอช อาร์ โดนแรงกดดันเยอะเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือมันมันทุกอย่างมันรีบไปหมดเลยครับแล้วก็ทั้งทางข้างล่างเอง อ่าหมายถึงว่าคนที่เป็น user เองก็ต้องการ demand demand cost ที่มันเร็วอะครับผมส่วนด้านบนเองก็คือต้องการเขาเรียกว่าเอ่อคุ้มเรื่อง value ครับ
ค่ะงั้นถามเผื่อทาง เอส ซี จี หน่อยว่า เราฟิตกับ เอส ซี จี ได้อย่างไรบ้างคะ
เอ่อตอนสิ่งแรกนะครับที่ทาง เอส ซี จี จะได้เลยก็คือการได้ Data Prediction and เอ ไอ Skill อะครับก็คือ Data เนี่ยเป็นเป็นทองคำเลยพูดง่ายๆแต่เราเอา เอ ไอ เข้ามาจับเพราะว่าในระบบเราใช้ เอ ไอ อยู่แล้วครับ เอ ไอ จะเข้ามาจับเหมือนเป็นคนช่างตีทอง เพื่อเอาทองอันนั้นน่ะสามารถที่จะขาย แล้วก็เอาทองตัวนั้นเนี่ยสามารถที่เอามาใช้ในระบบได้ ซึ่งเราจะเห็น skill Labor ในอนาคตเป็นแบบไหน และ skill ปัจจุบันแบบไหน สิ่งที่เรามองกันภายในองค์กรนะครับคือเราจะมี Researcher ซึ่งเราต้องทำอยู่แล้วเพื่อที่เราจะเซิร์ฟทางด้านของตัว เอช อาร์ ดี ครับว่าตอนนี้ skill ถึงเลเวลไหนเขาต้องการพัฒนาอะไรแล้วไปเป็นทางด้านไหนครับแล้วก็จะมี Labor Scout ครับทางมา in in house ในนี้ได้เลย แล้วก็ Employee Get Training แน่นอนแล้วก็เป็น Shareholder ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ